เอ๊ะสกปรกลูก ทำไมครับ
พินให้พินด้วย ให้พินคนเดียว
ให้น้องโอ้น้องไม่ยอม น้องไม่ยอมอี น้องไม่ยอมอะเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะทะ ตั้งไข่ ล้มอะต้มไข่กินอะไข่เอ้าล้มไข่ตกดินแล้ว เป็นมา เร็ว ออกมาเร็ว อะพอลุกลุกขึ้นเร็ว
ไก่ ง่าย
เอา A B C เร็ว
E C C
A B C D E F G H I J เพน เร็วสิ
ไม่ก็